สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2564 บอกว่า หน่วยยามฝั่งของญี่ปุ่นมีการเปิดเผยภาพถ่ายทางอากาศมีการพบเกาะใหม่เป็นรูปทรงพระจันทร์เสี้ยวผุดขึ้นมาจากใต้ทะเลนอกชายฝั่งทะเลของญี่ปุ่นห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตอนใต้เกือบ 1,200 กิโลเมตรโดยเกาะนี้ได้รับการตั้งชื่อว่าเกาะนิจิมะที่แปลว่าเกาะใหม่เพิ่งผุดขึ้นมาในทะเลกลางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือได้เพียง 2 วันหลังเกิดการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลที่มีชื่อว่าฟุกุโตคุโอคาโนเบะเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา ตามรายงานข่าวนั้นระบุนะครับว่าถึงตอนนี้ภูเขาไฟใต้น้ำลูกนี้ยังคงมีการปะทุอยู่อย่างต่อเนื่องท่ามกลางการเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดของบรรดานักธรณีวิทยาและหน่วยยามฝั่งเนื่องจากว่าเป็นการระเบิดครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษล่าสุดได้มีการประกาศคำเตือนห้ามเรือเข้าไปใกล้บริเวณดังกล่าวแล้ว โดยเกาะนิจิมะแห่งนี้มีความกว้างประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับเจ้าหน้าที่ยามฝั่งบินสำรวจทางอากาศมาก็พบเกาะนี้เข้าและกำลังจับตาดูว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะก่อนหน้านี้การระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำลูกนี้ก็เคยทำให้มีเกาะใหม่ผุดขึ้นมาแล้ว3เกาะแต่ไม่นานเกาะใหม่เหล่านี้ก็ยุบตัวลงไปในทะเลตามเดิม ขณะที่ในอดีตที่ผ่านมาการผุดขึ้นของเกาะใหม่หลายเกาะของญี่ปุ่นนั้นมักก่อให้เกิดปัญหาตามมานั่นก็คือปัญหากับเพื่อนบ้านไม่ว่ากับฟิลิปปินส์กับจีนเกาหลีใต้รวมถึงไต้หวันเพราะว่าจะส่งผลต่อการกำหนดเขตน่านน้ำใหม่ที่อาจจะขยายออกไปล้ำน่านน้ำเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตาม สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นก็รายงานนะครับว่าเกาะนิจิมะอยู่ใกล้กับเกาะ อีโวจิมะใต้ซึ่งเป็นเกาะสุดท้าย ของน่านน้ำญี่ปุ่นอยู่แล้วทำให้เชื่อว่าต่อให้เกาะนิจิมะตั้งอยู่ได้นานก็จะไม่ส่งผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่อเขตน่านน้ำทางตอนใต้ของญี่ปุ่นมากนัก นี่ครับเป็นความอัศจรรย์ของ ทางด้านธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของที่มีภูเขาไฟใต้ท้องทะเลเกิดการระเบิดขึ้นมาแล้วก็พบว่ามีเกาะโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเกาะเหล่านี้เนี่ยนะจะอยู่ได้นานหรือไม่อย่างไรนั้นก็คงจะต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่า หากว่ามีการปะทุของภูเขาไฟอยู่อย่างต่อเนื่องนั้นก็อาจจะทำให้เกาะนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานสุดท้ายมันก็จมเหมือนที่ผ่านๆมาหลายเกาะของญี่ปุ่นนั้นก็มีโผล่ขึ้นมาแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วมันก็จมกันไป นะครับนี่ก็เป็นรายงานข่าวที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับให้เห็นถึงธรรมชาติที่มันถูกสร้างขึ้นมาสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับมนุษย์เราครับ